ห้า รอยรั่วทางการเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ทำไมทุกสิ้นเดือนเงินไม่เหลือ ทำให้หลายคนมักคิดว่าตัวเองเงินเดือนน้อยไม่พอใช้ แต่ปัญหาจริงๆแล้วเป็นเพราะแผนการเงินของคุณยังมีรอยรั่วทางการเงินอยู่ต่างหากล่ะครับ เหมือนตุ่มน้ำที่มีรอยรั่ว ต่อให้ใส่น้ำเข้าไปมากแค่ไหนก็ไม่มีทางเต็มได้ ยิ่งเงินเดือนเยอะ ยิ่งมีค่าใช้จ่ายเยอะ คนเราเมื่อมีรายได้มากขึ้น ก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วย เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ กินข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้น ใช้จ่ายเพื่อไลฟ์สไตล์ตัวเองเยอะขึ้น กลายเป็นว่าต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว แม้จะเงินเดือนเยอะแค่ไหนก็ใช้ชีวิตเดือนชนเดือนได้เหมือนกัน คุณกำลังมีรอยรั่วทางการเงินอยู่หรือเปล่า ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้บ้างไหม ถ้าใช่นี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้ไม่ว่าจะเปิดก๊อกน้ำรายได้เยอะแค่ไหน น้ำในตุ่มการเงินของคุณก็ไม่เต็มสักที มาลองดูกันนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วรอยรั่วทางการเงินจะมีอะไรบ้าง รอยรั่วที่หนึ่ง มีหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคลที่เกิดจากการไม่บริหารจัดการ แนวทางการแก้ คนเรามีหนี้เหล่านี้ได้ แต่ไม่ควรมียอดค้างและผ่อนจ่ายเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ถ้ามากกว่านั้น ควรหาวิธีบริหารจัดการให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เช่น การรวมหนี้เป็นก้อนเดียว เพื่อลดภาระดอกเบี้ยและผ่อนจ่ายรายเดือนน้อยลง รอยรั่วที่สอง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในของใช้ที่ไม่จำเป็น และเป็นการเกินความสามารถที่จะชำระ แนวทางแก้นะครับ ทำบัดเจ็ตหรือทำงบการเงินส่วนบุคคล เขียนออกมาให้หมดครับว่าเดือนหนึ่งคุณมีรายได้เท่าไหร่ และมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เมื่อเจอค่าใช้จ่ายเหล่านั้นแล้ว ให้ลองปรับลดลง ถ้าใจไม่แข็งพอก็ค่อยๆลดทีละน้อย เช่น จากเดิมช้อปปิ้งเดือนละหมื่น ลองลดให้เหลือ ห้าพัน บาทสักเดือนหนึ่งก่อน รอยรั่วที่สาม ค่าใช้จ่ายไม่คาดฝัน เช่น ป่วย อุบัติเหตุ ทั้งจากตนเองและคนรอบข้าง แนวทางแก้ไขนะครับ วางแผนรับมือความเสี่ยง ทำประกันสุขภาพ การหักออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน จะได้มีกันชนรองรับเหตุไม่คาดฝัน รอยรั่วที่สี่ ลงทุนกับสิ่งที่ไม่ได้ศึกษาหรือรู้จริง เพราะเห็นว่าใครๆก็ทำกัน แนวทางการแก้นะครับ ประเมินตัวเองก่อนว่ารับความเสี่ยงในการลงทุนได้แค่ไหน และจัดสรรการลงทุนให้เข้ากับตนเอง ก่อนลงทุนต้องศึกษาให้ละเอียด อย่าตามกระแสเด็ดขาดครับ รอยรั่วสุดท้ายนะครับ ให้คนอื่นยืมเงินโดยไม่คิดถึงสภาพคล่องของตนเอง หรือคาดหวังว่าจะได้เงินคืน แนวทางการแก้ไขนะครับ หากคิดว่าจะให้ใครยืมเงิน ต้องดูก่อนว่าถ้าให้ยืมแล้วตัวเองจะเดือดร้อนไหม ถ้าใช่ก็ไม่ควร และเมื่อให้ยืมแล้วก็ควรเตรียมใจ เนื่องจากมีความเสี่ยงแน่นอนที่อาจจะไม่ได้คืน ส่วนกรณีไปค้ำประกันให้ใคร นอกจากจะต้องเตรียมใจก็ต้องเตรียมเงินไว้ให้พร้อมด้วย เพราะถ้าลูกหนี้คนนั้นจ่ายไม่ไหว ความรับผิดชอบก็จะตกเป็นของคุณทันที ถ้าอยากมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ต้องหารอยรั่วทางการเงินของคุณให้เจอ แล้วอุดมันซะ ถ้าอุดถูกที่ใช้เวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละครับ คุณจะเห็นผลเลยครับว่าเรามีเงินเหลือขนาดนี้ได้เลยเหรอเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ห้ารอยรั่วทางการเงิน ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงิน การลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ